ยินดีต้อนรับสู่ Drive Culture แหล่งรวมรีวิวรถที่ลึกซึ้ง อัปเดตข่าวยานยนต์ล่าสุดและทุกสิ่งที่เกี่ยวกับโลกแห่งความเร็ว ถ้าคุณชื่นชอบเครื่องยนต์พลังสูงและเทคโนโลยีล้ำสมัย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต เริ่มวิดีโอ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า มาถึงแล้ว คราวนี้มันกลับมาแข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นและพร้อมลุยมากกว่าที่เคยด้วยชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับมายาวนานทั้งจากสายลุย สายทำงานและคนรักการขับขี่ออฟโรดรุ่นใหม่นี้ได้รับการอัปเกรดในทุกด้าน ตั้งแต่ดีไซน์เทคโนโลยีไปจนถึงสมรรถนะพร้อมสำหรับทุกความท้าทาย สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือดีไซน์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ กระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นช่วยให้รถดูดุดันและโดดเด่นบนท้องถนน ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ไม่เพียงเพิ่มความสวยงาม แต่ยังให้แสงที่คมชัดและกว้างขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางกลางคืนหรือขับขี่ทางไกล เส้นสายที่แข็งแกร่งบนตัวถังช่วยเสริมความบึกบึน ขณะที่ล้ออัลลอยลายใหม่และหลักอากาศพลศาสตร์ที่ได้รับการปรับปรุงทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้น ด้านท้ายก็ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นด้วยฝาท้ายที่ออกแบบใหม่และไฟท้ายเลดดีไซน์คมชัด แต่ D-Max ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ มันถูกสร้างมาเพื่อสมรรถนะที่เหนือชั้น ภายใต้ฝากระโปรงมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้พละกำลังและแรงบิดมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าคุณจะต้องลากจูงของหนักขึ้นทางลาดชันหรือฝ่าพื้นที่ทุรกันดารเครื่องยนต์นี้ให้พลังขับเคลื่อนที่เชื่อถือได้ สำหรับคนที่ต้องการความประหยัดน้ำมันมากขึ้น Isuzu ยังได้เพิ่มรุ่นไฮบริดอ่อน Mild Hybrid ที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์ดีเซลกับระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยไม่ลดทอนสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ระบบเกียร์ที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล ควบคุมรถได้แม่นยำขึ้นในทุกสภาพการขับขี่ การทรงตัวและระบบการสะเทือนได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนเรียบทางขรุขระหรือบรรทุกสัมภาระหนัก D-Max สองพันยี่สิบห้า ให้การขับขี่ที่สมดุลและมั่นใจในทุกเส้นทาง เข้ามาดูภายในห้องโดยสารแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ใช้วัสดุพรีเมียมและการจัดวางที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้โอบกระชับและสบายมากขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล หัวใจสำคัญของภายในคือระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่มีความละเอียดสูง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลรถยนต์แบบเรียลไทม์ และยังมีระบบสั่งการด้วยเสียงที่ช่วยให้คุณควบคุมระบบนำทาง เพลงและการโทรได้อย่างง่ายดาย ด้านความปลอดภัย Isuzu ก้าวไปอีกขั้น D-Max สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitoring และระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ Autonomous Emergency Braking กล้องมองภาพ สามร้อยหกสิบ องศาที่ได้รับการปรับปรุงให้ภาพชัดขึ้น ช่วยให้การจอดและขับขี่ในพื้นที่แคบง่ายขึ้นกว่าที่เคย สำหรับสายออฟโรด D-Max ใหม่ถูกปรับแต่งให้พร้อมลุยทุกสภาพพื้นผิว ระบบจัดการสภาพพื้นถนนอัจฉริยะจะปรับการกระจายแรงบิดและการควบคุมการยึดเกาะให้เหมาะกับพื้นโคลนทรายหรือทางหินระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่พัฒนาขึ้นให้การยึดเกาะที่ดีกว่าเดิม ขณะที่ระยะความสูงจากพื้นและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่แข็งแกร่งขึ้นทำให้คุณผ่านเส้นทางโหดๆได้อย่างมั่นใจ กระบะท้ายของ D-Max ใหม่ยังถูกออกแบบให้ทนทานและรองรับการบรรทุกหนักได้ดีขึ้น จุดยึดสัมภาระถูกเพิ่มขึ้นเพื่อความยืดหยุ่นในการขนส่งของ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำงาน อุปกรณ์แคมปิ้ง หรืออุปกรณ์สำหรับการผจญภัย ด้วยการอัปเกรดทั้งหมดนี้ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังนวัตกรรมและความทนทานไม่ว่าคุณจะมองหารถคู่ใจสำหรับงานหนัก สายลุยออฟโรด หรือรถที่ขับสบายในชีวิตประจำวัน D-Max ตอบโจทย์ได้ทุกด้าน แล้วคุณคิดว่า D-Max ใหม่เป็นกระบะที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Drive Culture เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า